วันนี้เนี่ยอันน่ารักมากเลยนะ
ก็น่ารักทุกวันอยู่แล้วป่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
นี่ แกเป็นใครอะแล้วมาหอมแก้มแฟนฉันทำไม พี่การ นางผู้หญิงคนนี้มันเป็นใคร
ไม่ใช่นะอันพี่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วคุณเป็นใครเนี่ยมาหอมแก้มผมทำไมอ่ะ
ไปก่อนนะคะที่รัก
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะอัน พี่ไม่รู้จักจริง
พี่การพี่มีแฟนแล้วทำไมไม่บอกอะแล้วพี่นัดฉันมาเดททำไมอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะอันพี่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นจริงๆนะ
เหรอฉันไม่เชื่อ
เอองั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปถามผู้หญิงคนนั้นให้รู้เรื่องเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะ คุณ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะอยากให้พวกเราทะเลาะกันใช่ไหม
ฉันต้องการช่วยเหลือคุณต่างหาก
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ผู้หญิงคนนั้น เขาเป็น มิจฉาชีพ
นี่คุณอย่ามาพูดอะไรเพ้อเจ้อนะ
ถ้าคุณไม่เชื่อฉันเนี่ย คุณก็ลองตรวจสอบทรัพย์สินคุณดู ว่ามีอะไรหายไปบ้าง
เฮ้ย นาฬิกา นาฬิกาผมหายไปจริงๆด้วย
โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นมิจฉาชีพที่จะหลอกเหยื่อที่ดูดีมีฐานะ แบบคุณน่ะ เขาจะหลอกผู้ชายมาออกเดทแล้วก็หาจังหวะตกทรัพย์โดยเหยื่อไม่รู้ตัวเลยอะ แล้วบางคนอะนะคุณ โดนหลอก คบกันยาวๆ ปอกลอกจนผู้ชายไม่เหลืออะไร
แล้วนี่คุณมาช่วยผมทำไมอ่ะ
ก็ แฟนฉัน โดนหลอกจนหมดตัว จนคิดสั้นนะ
ฮะ
คุณไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้แต่ฉันขอให้คุณระวังตัวนะ มิจฉาชีพคนนี้ เขาจะหลอกให้เหยื่อดื่มเครื่องดื่มที่ใส่ยาลงไป ถ้าหากคุณกินเข้าไปเนี่ยคุณอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ จนทำทุกอย่างตามเขา
ว่าไง ตกลงผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
อ๋อ ไม่มีอะไร เป็นแค่คนบ้าน่ะ เห็นว่าพี่เนี่ยรูปหล่อสูง smart ก็เลยจะมาขโมยหอมแก้มพี่ กาแฟ กาแฟ เออแล้ว กาแฟเนี่ย
ฉันสั่งมาให้อ่ะกินสิ
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไร พี่ไม่หิวอะ
กินเถอะ
ไม่ไม่เป็นไร
อ่ะกินหน่อยนิดนึง
ไม่เป็นไร
เอานะ
ไม่
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นี่คุณ คุณแอบใส่ยาลงไปในแก้วกาแฟใช่ไหม
ฮะ ยา ยา ยาอะไรอ่ะฉันไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่เชื่อ ขอนาฬิกาผมคืนด้วย
นาฬิกาอะไรอ่ะ
ถ้าคุณไม่คืนนาฬิกาผมมานะผมจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
แจ้งตำรวจ อย่านะคะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เอ้ย
คุณลูกค้าจ่ายเงินก่อนค่ะ
โอ้ยเออ สแกนจ่ายนะครับ
ได้
โอ้ย โอ้ย โถเว้ยไม่ทันแล้วแน่เลย
ทีนี้เชื่อฉันได้หรือยัง
เชื่อแล้วครับ ขอบคุณคุณมากนะครับนี่โชคดีนะครับที่คุณเตือนผมเนี่ยผมก็เลยไม่ได้กินกาแฟแก้วนั้นนะ
งั้นเรามาร่วมมือกันจับผู้หญิงคนนั้น คุณจะได้นาฬิกาคืน
โอเคครับ
ฉันขอมือถือคุณหน่อย
จะทำอะไรครับ
ก็จะเมมเบอร์คุณไว้เผื่อได้ติดต่อ ฉันเมมเบอร์ฉันไว้แล้ว ฉันจะรอคุณติดต่อมานะ
แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องจับคนร้ายเนี่ยเป็นเรื่องอื่นเนี่ยผมโทรหาคุณได้ไหมครับ
ก็ แล้วแต่คุณนะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เงินออกจากบัญชีสามแสน เฮ้ย เวลาออกเฮ้ยเพิ่งออกเมื่อกี้เลยอ่ะโธ่เว้ย เฮ้ย
ได้เงินสามแสนมาง่ายๆพวกผู้ชายเนี่ยโง่จริงๆ
นุชแกรีบโอนเงินออกจากบัญชีม้าเร็ว
ได้ วันนี้กินอะไรดี เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
บัญชีถูกอายัดอะ
มันไปได้ไงอ่ะ
นั่นดิ
เป็นไปได้สิครับ
เฮ้ย
ก็เพราะว่าผมเนี่ย สั่งให้ธนาคารเนี่ยอายัดบัญชีม้าของพวกคุณแล้ว
คุณพูดอะไรอ่ะ บัญชีมงบัญชีม้าอะไร
ใช่ นี่คุณมีสิทธิ์มาอายัดบัญชีคนอื่นได้ไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นตำรวจ
ฮะ
ตำรวจ
พวกคุณสองคนเนี่ยโดนจับข้อหายักยอกทรัพย์ และฉ้อโกงประชาชน ตำรวจเนี่ยตามจับแก๊งพวกคุณเนี่ยมานานแล้วเชิญพวกคุณสองคนเนี่ยไปโรงพักด้วยครับ ผมมีหลักฐานคลิปบันทึกเสียงแล้วก็กล้องวงจรปิดของคาเฟ่มาหมดแล้ว เชิญครับ เฮ้ย จะไปไหนกันครับ ไปโรงพัก ไป ไป